สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพี่ชม Channel กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เนื้อหาสาระของเราจะยังอยู่กันที่เรื่องของ Twitter นะคะ บางคน Twitter เด้งออกแล้วเข้าไม่ได้ เพราะตัวเราเองจำรหัสผ่านไม่ได้ หรือว่าบางคนอาจจะเปลี่ยนเครื่องนะคะ เปลี่ยนไปใช้เครื่องใหม่ แล้วพอจะล็อกอินเข้า Twitter แต่ดันจำรหัสผ่านของตัวเองไม่ได้ เพราะว่าไม่เคยจดไว้ วันนี้พี่ชมจะพาทุกคนล็อกอิน Twitter ที่เราจำรหัสผ่านไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปตามหารหัสผ่าน Twitter กันค่ะ นี่นะคะ สมมุติว่า Twitter ของเราเด้งออก หรือว่าเราเปลี่ยนเครื่องใหม่ แล้วเราจะล็อกอินเข้า Twitter นะคะ เขาก็จะให้เราใส่อีเมล ใส่เบอร์โทรศัพท์หรือชื่อผู้ใช้ตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ เขาจะให้เราใส่รหัสผ่านนะคะ สมมติว่าตรงอีเมลเราจำได้นะคะ เราใส่อีเมลไปแล้ว แต่ทีนี้พอเราจะใส่รหัสผ่าน อ้าว รหัสผ่านของเรา รหัสผ่านอะไรเราเกิดจำไม่ได้ขึ้นมาใช่ไหมคะ จำไม่ได้ขึ้นมา เราไม่ต้องกดคำว่าลืมรหัสผ่านตรงนี้นะคะ ไม่ต้องกดนะคะ ไม่ต้องกด เดี๋ยวเราจะไปหา รหัสผ่าน Twitter ของเราเพื่อมาใส่แล้วล็อกอินเข้าไปนะคะ มันจะง่ายกว่าที่เรากดลืมรหัสผ่านนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวพี่ชมจะบอกวิธีไปหารหัสผ่านของ Twitter นะคะ ค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกของการตามหารหัสผ่าน Twitter ก็คือกดเข้าไปที่ Google Chrome ตรงนี้เลยค่ะ กดเข้าไปเลยนะคะ พอกดเข้ามาแล้วก็ไปตรงนี้เลยนะคะ กดที่ตรงนี้เลย จุด 3 จุดด้านบนขวามือตรงนี้นะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ พอกดแล้วนะคะ ตรงนี้เห็นไหมคะ ตรงนี้จะมีคำว่าการตั้งค่าตรงนี้นะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ เข้ามาแล้วนะคะ ก็เลื่อนลงมาด้านล่างตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ ตรงนี้ก็กดเข้าไปที่คำว่ารหัสผ่านตรงนี้เลยค่ะ กดเข้าไปเลยนะคะ แล้วตรงนี้นะคะ ก็กดเข้าไปที่คำว่าบัญชี Google ตรงนี้นะคะ กดเข้าไปเลยนะคะ กดแล้ว รอดูนะคะ นี่นะคะ เขาก็จะรันเข้ามาหน้านี้นะคะ ถ้าตรงนี้บัญชี Google ตรงนี้มันเป็นบัญชีที่ไม่ใช่บัญชีที่เราล็อกอินครั้งแรกนะคะ ต้องเป็นบัญชีที่เราล็อกอินครั้งแรกตอนที่เราเปิด Twitter นะคะ ตอนที่เราล็อกอินเข้า Twitter ครั้งแรก เราต้องจำให้ได้ว่าเราใช้อีเมลไหน สมมุติว่าบางคนมีหลายอีเมลนะคะ แต่ถ้าบางคนมีอีเมลเดียวก็จะง่ายขึ้น ก็จะไม่ต้องทำอะไรก็คือเลือกบัญชีนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าบางคนใช้หลายบัญชีในเครื่องเดียว ก็จำให้ได้ว่าบัญชีไหนที่เราล็อกอิน Twitter ครั้งแรกแล้วบัญชีนั้นมันล็อกอินอยู่ที่เครื่องของเรา คือครั้งแรกที่เราเปิดใช้งานโทรศัพท์เรานะคะ เขาจะให้เราล็อกอิน Gmail ใช่ไหมคะ ล็อกอินด้วย Gmail พอล็อกอินเข้ามา คือล็อกอินด้วยบัญชีไหน คือบัญชีนั้นแหละค่ะ มันจะจำรหัสผ่านของเราทุกๆแอปที่เราล็อกอินเข้าไปนะคะ เราต้องจำให้ได้ว่า บัญชี Google ตรงนี้เป็นอีเมลเป็นบัญชีไหนนะคะ นี่นะคะของพี่ชมอันนี้มันไม่ใช่บัญชีนี้พี่ชมจะเปลี่ยนนะคะ ก็คือกดเข้าไปที่ตรงนี้เลยค่ะ ตรงนี้นะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ กดเข้าไปปุ๊บทีนี้นะคะ มันก็จะโชว์ขึ้นมาให้เราเห็นว่าเราล็อกอินด้วยเมลไหนไว้บ้างนะคะ แล้วทีนี้เราก็เลือกเอาเลยค่ะว่าเมลไหนที่เราล็อกอินครั้งแรกตอนที่เราสมัคร Twitter ที่เราสมัครครั้งแรกของ Twitter นะคะ อย่างของพี่ชมเป็นเมลนี้นะคะ พี่ชมก็จะกดเลือกเมลนี้นะคะ นี่นะคะ พอเราเลือกเมลนั้นแล้ว ก็ดูตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ ตรงนี้เขาจะมีการจำไว้ให้เราหมดเลยนะคะจำไว้ให้เราหมดเลย มีทั้งอะไรที่เราล็อกอินไว้เขาจะจำไว้หมดเลยนะคะ ตรงนี้ นี่นะคะ เลื่อนลงมาด้านล่าง เห็นไหมคะ ตรงนี้จะมีคำว่า Twitter อยู่ตรงนี้นะคะ นี่แหละค่ะ Twitter ตรงนี้ เราก็กดเข้าไปที่ Twitter ตรงนี้เลยค่ะ นี่นะคะ พอกดเข้ามาแล้วเห็นไหมคะ ตรงนี้ยืนยันว่าเป็นคุณเพื่อความปลอดภัย Google ต้องการตรวจสอบว่านี่เป็นคุณตัวจริง นี่นะคะ เขาก็จะ ให้เราใส่รหัสผ่านหรือว่าปลดล็อกด้วยลายนิ้วมือที่เรา ตั้งค่าล็อกหน้าจอไว้นะคะ ตรงนี้นะคะ เราก็กดไปที่คำว่าดำเนินการต่อตรงนี้เลยค่ะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ เขาก็จะให้เราใส่ลายนิ้วมือเพื่อยืนยันตัวตนว่าเป็นเรานะคะ หรือบางคนไม่ได้ล็อกอินไม่ได้ตั้งค่าล็อกหน้าจอด้วยลายนิ้วมือ หรือว่าตั้งเป็นตัวเลข เขาก็จะให้เราใส่ตัวเลขนั้นนะคะ เดี๋ยวของพี่ชมขอใส่ลายนิ้วมือก่อนนะคะ ปลดล็อกเรียบร้อยนะคะ นี่นะคะ พอเราปลดล็อกเรียบร้อยมันก็จะเข้ามาที่หน้านี้นะคะ พอเข้ามาที่หน้านี้ก็คือมันก็จะเป็น ด้านบนตรงนี้ก็จะเป็น ด้านบนตรงนี้จะเป็นอีเมลที่เราล็อกอิน Twitter นะคะ แล้วก็ด้านล่างตรงนี้นะคะ ตรงนี้มันก็จะเป็นรหัสผ่านของเรานะคะ รหัสผ่าน Twitter ของเรานะคะ คือบัญชี Google คือหรือว่า Gmail ของเราเขาก็จะจำรหัสผ่านไว้ให้เรานะคะ ตรงนี้ เราแล้วตรงนี้นะคะ ตรงนี้เห็นไหมคะ ตรงเป็นรูปดวงตาตรงนี้เขาก็จะปิดไว้อยู่นะคะทำให้เรามองไม่เห็นรหัสผ่านนะคะ ถ้าเราจะดูรหัสผ่านเราก็ต้อง กดตรงนี้นะคะ กดตรงรูปดวงตาตรงนี้ค่ะ แล้วเขาก็จะโชว์ รหัสผ่านขึ้นมาให้เราเห็นนะคะ แล้วพอเราดูเสร็จแล้วว่ามันใช่ รหัสผ่านของเราใช่รหัสผ่านที่เราเข้า Twitter นะคะ เราก็กดทำการคัดลอกตรงนี้เลยค่ะ นี่นะคะ กดคัดลอกตรงนี้ เพื่อนำรหัสผ่าน Twitter นี้ไปล็อกอิน Twitter ที่เราเข้าไม่ได้เมื่อกี้นะคะ นี่นะคะ สมมติว่าเรากดดูเรียบร้อย บางครั้งพอเรากดปุ๊บเขาอาจจะให้เรา ใส่รหัสผ่านล็อกหน้าจอของเราอีกครั้งนะคะ ก่อนที่เขาจะให้เราดูรหัสผ่าน แล้วพอดูรหัสผ่านเสร็จแล้วเราก็กดคัดลอกเลยค่ะ พอกดคัดลอกเสร็จ เดี๋ยวเราจะออกไปดูกันนะคะ จะออกไปดูว่าเราล็อกอิน Twitter ได้ไหมนะคะ เดี๋ยวกดคัดลอกก่อนนะคะพี่ชมกดคัดลอกแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวจะไปล็อกอิน Twitter กันเลยค่ะ เข้าไปที่ Twitter เลยนะคะ นี่นะคะ เข้ามาที่ Twitter เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่ชมจะใส่อีเมล แล้วก็ค่อยใส่รหัสผ่านนะคะ รหัสผ่านที่เราคัดลอกมาเมื่อกี้นะคะ เดี๋ยวรอดูนะคะว่าจะเข้าได้ไหมนะคะ นี่นะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้เราจะใส่ เป็นเบอร์โทรศัพท์ อีเมล หรือว่าชื่อผู้ใช้ Twitter ของเราก็ได้นะคะ ถ้าเราจำชื่อผู้ใช้ Twitter ของเราได้ เราก็ใส่ไปได้เลยค่ะ แล้วก็ด้านล่างตรงนี้ เดี๋ยวเราก็จะมาใส่รหัสผ่านที่เราคัดลอกมาเมื่อกี้นะคะ เดี๋ยวกดวางรหัสผ่านไปที่ตรงนี้เลยค่ะ แล้วก็กดคำว่าวางเลยนะคะ พอวางลงไปเสร็จเรียบร้อย เราก็กดตรงนี้เลยค่ะ ตรงนี้นะคะ เข้าสู่ระบบตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ เข้าสู่ระบบกดไปเลยค่ะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ เราก็ทำการล็อกอินเข้า Twitter ของเราได้เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับใครที่ เปลี่ยนเครื่องใหม่แล้วจำรหัสผ่านไม่ได้ หรือว่า Twitter จู่ๆก็เด้งออกแล้วเกิดเข้าไม่ได้เพราะเราเองจำรหัสผ่านไม่ได้ ก็ทำตามวิธีของพี่ชมนี้ได้เลยค่ะ รับรองว่าเข้าล็อกอิน Twitter ของเราได้แน่นอนค่ะ
สำหรับคลิปนี้พี่ชมก็ขอฝากไว้เท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้พี่ชมก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปใหม่ๆค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ